ทีนี้โรงเรียนในเมืองไทยก็มี เยอะแยะที่โรงเรียนที่มีชื่อเสียง แต่ว่า ทำไมต้องตั้งขึ้นมาใหม่กรมคิดว่าถ้าไป โรงเรียนอื่นที่ไกลเนี่ยท่านก็อาจจะลำบากที่จะไป พระราชทานนโยบาย เพราะท่านอยากจะว่าให้ลูกท่านเรียนโดยที่มีระเบียบวินัยทำอะไรต้องถูกกฎมีกฎมีเกณฑ์ มีระเบียบว่ายังไงแล้วก็จะฝ่าฝืนไม่ได้ ให้มีนักเรียนอื่นๆมาคนอื่นทำอะไรก็ต้องทำให้เหมือน นี่คนที่จะควบคุมได้นี่ก็จะต้องเป็น คนที่ทรงรู้จักและ แน่พระทัยว่าจะเข้มงวดดุเดือด แล้วก็ จะทำตามพระบรมราโชบายได้อย่างดี และดังนั้นก็ถึงได้เลือกท่านผู้หญิงทัศนีซึ่งเป็นคนที่ทรงรู้จัก แล้วก็ท่านผู้หญิงทัศนีก็เลือกทีมงาน มาก็ ล้วนแต่เป็นอย่างที่เห็น นักเรียนสมัยก่อนนี่ก็มีแค่ ไปถึง100 คนจะมาเดี๋ยวนี้ 1,400 1,500 คน ก็ยังเรียกว่า ติดตามก็ทีมงานนี่ใหญ่ขึ้นนะแต่ว่าก็ ยังติดตามนักเรียนได้เป็นรายบุคคลว่า คนไหนควรจะส่งเสริมไปในทางไหน แล้วก็ ต้องพยายามส่งเสริมกระตุ้นให้นักเรียน ได้มีความรู้ความสามารถมากๆ มีประสบการณ์ กว้างขวางในเรื่องต่างๆ ไม่ใช่ว่า รู้หรือสนใจเฉพาะแต่ใน หนังสือเรียนในสิ่งที่ ครูสอนในห้อง แต่ว่าให้ไปติดตามให้ใช้ความคิดให้มากๆ ไม่ควรจะเอาเปรียบคนอื่นให้ มีอะไรต้องแบ่งปันให้ หรือว่าเรารู้อะไรทำอะไร ถ้าคนอื่นมีความ จำเป็นก็ต้อง ช่วยเหลือแบ่งปันหรือว่าแนะนำได้